ผลผลิตน้อย
ครับ
นะคะราคาสินค้าก็ต้องสูงขึ้นจริงไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรามีทางเลือกว่าสินค้ามาจากเพื่อนบ้านได้โดยไม่มีอัตราภาษีเราก็มีสินค้าไม่เดือดร้อน
ไม่อดด้วย
ไม่อดด้วยนะคะ
ครับผม
สินค้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรสินค้าอุตสาหกรรมก็ได้มีการตกลงกัน
ครับผม
มันไม่ใช่แต่อัตราภาษีนะคะมันมีอุปสรรค108ภาษีศูนย์ก็จริงแต่หลายประเทศก็กำหนดบอกว่าไม่ได้อนุญาตให้นำเข้ามา เท่านี้ตันนะคะหรือเท่านั้นขวดหรือเท่านั้นโหล
อืม ครับ
นะคะอันนี้เราก็พยายามที่จะลดซึ่งกันและกัน
ครับผม
แล้วก็อำนวยความสะดวกเช่นสินค้าผ่านแดนการกระบวนการที่จะไปเอาของออกของเข้านะคะนี่คือเรื่องของเปิดเสรีสินค้าแต่นี่ไม่เปิดเสรีด้านบริการเนี่ยหลายคนตื่นตัว
ครับ
เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราเปิดเสรีด้านบริการอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้รู้สึกกันนะคะเช่น วันนี้เนี่ยถามว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ครับผม
แพทย์ในประเทศไทยวิเคราะห์ท่านแล้วว่าท่านเป็นอย่างเนี้ย นะคะท่านก็อาจจะวิตกเอ๊ะใช่หรือเปล่าฉันไม่ค่อยเชื่อฉันไม่น่าจะเป็น ถ้าท่านอยากจะหาความเห็นของแพทย์ในภูมิภาคที่อาจจะท่านคิดว่าเก่งและมีความรู้นะคะท่านก็อาจจะยกหูโทรศัพท์ไปถามเขาวันนี้อีเมลก็เร็วมากส่งแฟกซ์ส่งทุกอย่างข้อมูลไปได้หมด
ครับผม
ท่านก็สามารถหาความเห็นได้นะคะและท่านก็ตัดสินว่าใช่ไม่ใช่
อืม ครับ
อันที่สองท่านไปเรียนได้ ท่านอยากจะไปหาความรู้ในประเทศไหนท่านก็ซื้อตั๋วมีเงินก็บินไปเรียนนี่ก็คือการหาความรู้ที่เปิดเสรีด้านบริการคือท่านเดินทางไปรับบริการในประเทศที่เขามีบริการเปิดแต่นี่อันที่สามก็คือการที่ให้ประเทศในอาเซียนด้วยกันเนี่ยมาเปิดธุรกิจบริการในบ้านเรา ซึ่งอันนี้อาจจะสร้างความวิตกให้กับบางกลุ่มสาขานะคะว่าเอ๊ะจะมาแย่งอาชีพเราหรือเปล่า
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการตกลงกันเรามองมุมเดียวไม่ได้เพราะวันนี้เราจะอยู่บ้านเดียวกันละนะคะเราคิดว่าความเจริญของเขาความก้าวหน้าของเขาก็คือความเจริญของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามานะคะในสาขาบริการที่เราอาจจะทำได้
ครับผม
แต่การที่มีคนอื่นเข้ามาบางทีเราก็ได้ความรู้จากเขาด้วยจริงไหมคะ มันประสบการณ์ซึ่งกันและกันแต่บางอันที่เราเก่งเนี่ยเราก็ไป นะคะเราก็ไปเปิดบริการที่เขาได้เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศวันนี้เนี่ยก็มานั่งมองดูซิว่าอะไรที่วันนี้เรายังไม่พร้อมเราอาจจะสงวนไว้ก่อนตั้งเงื่อนไขไว้บ้างนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะให้ตั้งเงื่อนไขตลอดกาลนะคะเราก็จะเสียเปรียบเพราะเขามีตัวเลือกหลายประเทศจริงไหมคะ
ครับผม
ส่วนอันที่ 4 ก็เรื่องการเคลื่อนย้ายของคน
ครับผม
คือเอาคนเข้าไปทำงานที่นั่นที่นี่เหมือนอย่างวันนี้เนี่ยคนไทยก็ไปทำงานในต่างประเทศเยอะ
เยอะมากเลยครับ
นะคะแต่การที่เข้าไปทำเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานนะคะมันต้องมีคุณภาพเราไม่สามารถทำได้เท่าที่เราพอใจในวันนี้เพราะเราจะต้องแข่งกับคนอื่นนี่คือจุดดีจุดดีก็คือเราก็จะได้กระตือรือร้น ไม่คิดว่าสบายแล้วแค่นี้ก็ได้มันไม่ได้อีกแล้วนะคะค่ะเพราะว่าเราจะเห็นง่ายๆเลยวันนี้อะไรที่มันไม่ได้มันไม่ได้ถ้าท่านพูดภาษากันไม่รู้เรื่อง
<laughs> ครับ อ่า
นะคะประเทศไทยเนี่ยเราจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้พูดภาษาบาฮาซาในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเขาพูดบาฮาซาอินโดนีเซียเข้าใจกันได้นะคะแม้กระทั่งคนฟิลิปปินส์
ครับ เยอะมากเลยนะครับ ครับ
แต่ประเทศไทยเนี่ยเราพูดภาษาของเราอ่ะเราก็ภูมิใจมาโดยตลอดอ่ะแต่ตอนนี้ไอ้ความภูมิใจอันนั้นก็ต้องเก็บเอาไว้ แล้วเราก็หาประโยชน์มากขึ้นโดยการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ก็ ครับ
ถ้ายังดีก็ภาษาเพื่อนบ้าน
ครับผม
ถ้าเก่งก็ไปภาษาจีนภาษาอื่นที่เราคิดว่า
ที่สนใจเนาะครับ
คือการเรียนภาษาท่านรู้ภาษาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกำไรชีวิต
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าท่านจะต้องติดต่อกับคนไม่ใช่ติดต่อกับแค่60ล้านแล้วถ้าจะติดต่อกับคนเป็น600ล้าน 2,000 ล้าน 3,000 ล้านนะคะต้องตระหนักเอาไว้ ตอนนี้เราก็ต่อมาอีกอันหนึ่งที่คนก็มีความวิตกนะคะก็คือการเคลื่อนย้ายแรงงานวิชาชีพ
ครับผม
ซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็จะมีทั้งข้อดี ทุกอย่างของการเปิดเสรีมันจะมีทั้งโอกาสมันจะมีทั้งสิ่งท้าทายเราแต่อย่าลืมว่าถ้าเราสามารถที่จะแปลวิกฤตเป็นโอกาสมันก็กลายเป็นบวกได้นะคะมันขึ้นอยู่กับวิถีคิด
ครับ
นโยบายการตั้งตัวการเตรียมความพร้อมนะคะที่เราพูดว่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเนี่ยคืออะไรมันไม่ใช่เพียงเตรียมความพร้อมมาแค่จัดสัมมนาพูดคุยกันมันก็ต้องกลับไปคิดว่าเราทำอาชีพอะไรแล้วเราจะมีหนทางเราจะมีโอกาสไหมเหมือนท่านเปิดร้านขายของเนี่ย
ครับ
ท่านก็ต้องดูว่าท่านจะตั้งที่ไหน
ครับผม
ใช่ไหมคะถ้าท่านจ้างตั้งย่านตรงนี้ไม่มีคู่แข่งมากท่านก็มีโอกาสแต่ถ้าท่านไปตั้งในย่านที่ฝั่งตรงข้ามท่านก็ขายเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ่ะ อันนี้
ซึ่งมันก็เป็นไปได้ในชีวิตจริงไหมคะท่านก็ต้องมาดูว่าท่านจะทำอะไรให้ของเราเนี่ยมันเด่นกว่าเขา
ครับ ครับ
ไอ้นี่ก็คือสิ่งที่เราไม่ควรจะวิตกเกินเหตุแต่เราจะต้องใช้สติปัญญาความคิดและเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมีพรสวรรค์ในเรื่องนี้มากๆนะคะจริงๆอ่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ให้มันเต็มที่หรือใช้ให้มันถูกจังหวะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดดูว่างานที่เราทำอยู่สิ่งที่เราทำอยู่
อืม ครับผม
มันจะมีโอกาสไหม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อยากจะฝากไว้แต่นี้แรงงานวิชาชีพเนี่ยมันคืออะไรเราได้กำหนดไปแล้วว่าสาขาใดบ้างที่เราคิดว่าควรจะเคลื่อนย้าย นะครับก็จะเป็นพวกแพทย์พวกพยาบาลพวกทันตแพทย์พวกวิศวกรพวกนักบัญชีนะคะพวกนักสำรวจ
ครับผม
อาชีพเหล่านี้จะเคลื่อนย้ายไปมาได้แต่นี้การเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเราจบดีกรีนี้จะไปได้เลยนะคะเราก็ต้องมาทำความตกลงกันว่าวุฒิบัตรที่คุณเรียนในสถาบันการศึกษาในประเทศเราเนี่ย
จะไปได้เลยใช่ไหมครับ ครับ
ประเทศเหล่านี้เขายอมรับไหม ถ้าเขายอมรับมันก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ทำความตกลงกันไว้ว่าจบวุฒิเท่านี้สามารถไปทำได้แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะอย่างเช่นสายการแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เราถือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์
ครับผม อ่าครับ
แน่นอนเราก็ต้องระมัดระวังให้รัดกุมนะคะเช่นเขาจบแพทย์ที่ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย หนึ่งคำถามก็คือว่ามาตรฐานเดียวกับเราไหมถ้าผ่านมาตรฐานรับรองแล้วโอเคก็ผ่านไปเปราะหนึ่งเคยพูดง่ายๆว่าประกอบอาชีพนี้ไหมประกอบอาชีพนี้มานานเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เราก็จะตั้งเงื่อนไขเหล่านี้
ครับ
และที่สำคัญสุดนะคะในหลายๆประเทศจะตั้งเงื่อนไขในลักษณะที่ว่า ถึงท่านจบมาแล้ว แต่อย่าลืมนะบางคนเนี่ยจบมาตั้ง30 ปีแล้วก็ยังประกอบอาชีพนั้นอยู่ในบางประเทศเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ท่านไปรักษา
อ๋อครับ
คนไข้ได้ตลอดกาลนะคะเขาก็จะต้องให้ท่านเนี่ยไปพูดง่ายๆไปเข้าคอร์สนะคะอัปเดตตัวคุณในเทคโนโลยีใหม่ๆในความรู้ใหม่ๆซึ่งพัฒนาการเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ ครับผม
สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเตรียมตัว
อืมต้องศึกษารายละเอียดนะครับ
เพราะในประเทศของเราอาจจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เราถือว่าถ้าประกอบมีใบประกอบโรคศิลป์มีอะไรแล้วก็ทำได้เลยขอให้สอบผ่านโดยเฉพาะเป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ใช้ได้แล้ว แต่ในหลายประเทศกฎระเบียบอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้อง ศึกษาแล้วก็ดูทำไมคนถึงพูดถึง AEC เยอะมากเพราะว่ามันมีสิ่งที่คุณต้องทำและไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะแต่อย่าไปตระหนกตกใจให้รู้ว่าวันนี้สังคมไทยต้องเน้นที่คุณภาพและมาตรฐานไม่ใช่เน้นเพียงแค่ใบวุฒิบัตร
ครับผม อืม
นะคะเท่านั้นไม่เพียงพอนะคะอันนี้เรียนได้เลย
ครับผม
แล้วก็เราไม่ควรที่จะ มุ่งไปแต่เฉพาะสาขาอาชีพที่เราคิดว่าคือ ต้องยอมรับว่าการศึกษาไทยเนี่ยสนับสนุนให้คนเนี่ยเป็นนายใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่เป็นความหวังของครอบครัวไทยมาโดยตลอดมีลูกมีหลานก็อยากให้อะไรอ่ะ
เป็นเจ้าคนนายคน
เติบโตเป็นเจ้าคนนายคนเพราะฉะนั้นไปทำงานภาคเอกชนก็ต้องเป็น CEO นะคะเพราะฉะนั้นไอ้หลักสูตรต่างๆมันเลยไปมุ่งไปที่ให้เป็น CEO แต่แท้จริงแล้วเนี่ยนะคะภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมขนาดเล็กและขนาดย่อมเป็นหลัก เรามีอุตสาหกรรม ธุรกิจการค้าต่างๆเนี่ยในระดับสเกลใหญ่ๆเนี่ยไม่กี่อัน ท่านบอกชื่อสิมีไม่ถึง 50 แต่ SME เนี่ยโอ้โห 99%
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะผลิตบุคลากรทางด้านการศึกษาก็ดี จะต้องดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ อย่าให้ใช้มาตรฐานของเงินเดือนเป็นตัวชี้วัดความสำคัญของอาชีพ อันนี้เป็นจุดที่ตัวดิฉันไม่เห็นด้วยและพูดกับกระทรวงศึกษาและทบวงมาตลอด
ครับผม
ว่าเราต้องรู้เหมือนเกษตรกรวันนี้เนี่ยคุณจะเห็นไหมคุณมองค่าเกษตรกรเนี่ยดูเหมือนไม่มีค่า แท้จริงก็เพราะว่าคุณตีราคาของวุฒิตรงนั้นเนี่ยต่ำแท้ทั้งที่จริงแล้วเป็นพลังเศรษฐกิจของ